Then I just see you around. You change the mood when you're walking with a smile, yes you do. I haven't been happy for a while. To be honest, I've been a mess, moving all my feelings around like chess, but you changed the
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พ่อบ้านบ้าคอนโดวันนี้ผมกับคุณนายพาทุกท่านมาอยู่ที่สำนักงานขายของโครงการคอนโดใหม่สไตล์รีสอร์ทที่มาพร้อมกับบรรยากาศริมน้ำแห่งเดียวใจกลางรังสิตกับที่นี่โครงการ Atmos Canal รังสิตจาก AssetWise ครับ
คุณนายเชื่อว่าครั้งหนึ่งในชีวิตของใครหลายคน จะต้องอยากมีที่พักริมน้ำสไตล์รีสอร์ทกันอย่างแน่นอนค่ะ มาวันนี้ Asset Wise ได้ทำความฝันเหล่านั้นของเราให้กลายเป็นจริง โดยการยกอัมสเตอร์ดัมคีเมืองท่าริมน้ำสุดชีคมาไว้ที่ใจกลางรังสิตให้เราแล้วค่ะ
และที่นี่นะครับก็พร้อมให้คุณฟินไปกับส่วนกลางกว่า 40 รายการในแบบฉบับ Atmos บนพื้นที่กว่า 4,000 ตารางเมตร ใหญ่และเยอะที่สุดในย่าน และเสริมด้วยบรรยากาศริมน้ำแบบนี้ด้วยแล้วก็ทำให้โครงการ Atmos Canal รังสิตนะครับถือเป็นโครงการคอนโดแบบ Rare Item ที่คุณคู่ควรมากๆเลยครับ
โครงการ Atmos Canal รังสิตเป็นคอนโดมิเนียม low rise สูง 8 ชั้น 4 อาคารค่ะ ตั้งอยู่บนที่ดินขนาดใหญ่ถึง 9 ไร่กว่า ติดถนนใหญ่รังสิตปทุมธานี มีจำนวนยูนิตพักอาศัย 974 ยูนิต พร้อมยูนิตร้านค้า 5 ช็อป และมีที่จอดรถประมาณ 37%รวมซ้อนคันค่ะ
อยู่ที่นี่นะครับทุกการเดินทางจะเป็นเรื่องสะดวกสบายมากๆเลยเพราะโครงการเนี่ยถูกขนาบด้วยทางด่วน2สายเลยนะแถมวันนี้รถไฟฟ้าสายสีแดงก็เปิดให้บริการแล้วด้วยโดยโครงการนะครับจะอยู่ใกล้กับรถไฟฟ้าสายสีแดงสถานีรังสิตเพียงแค่3นาทีเท่านั้นและเขาจะมีการจัด shuttle service ไปส่งถึงรถไฟฟ้าและฟิวเจอร์พาร์ครังสิตด้วยนะ
อรุ่มเจาะทุกการเดินทางจริงๆเลยค่ะ เรามาดูกันที่ส่วนกลางกันต่อเลยนะคะสำหรับส่วนกลางของที่นี่นะคะ คุณนายรับรองเลยค่ะ ว่าจะต้องยิ่งใหญ่อลังการสไตล์รีสอร์ทสมกับเป็น Atmos แน่นอนค่ะ เริ่มที่พื้นที่ใจกลางโครงการกันเลยค่ะ ที่เป็นพื้นป่าพื้นน้ำขนาดใหญ่ สร้างบรรยากาศสุดร่มรื่นให้กับผู้พักอาศัย และสระว่ายน้ำใจกลางโครงการนี้นะคะ ก็เป็นสระ lap pool ด้วยค่ะ มีขนาดใหญ่มาก ยาวถึง 50 เมตรเลยนะคะ
Olympic size กันไปเลยครับจะมาว่ายน้ำออกกำลังกายแบบจริงจังหรือจะมานั่งนอนแช่น้ำแบบ relax chill ๆก็ได้นะครับทั้งยังมีสระเด็กจากุซซี่ให้อีกด้วยโอ้โหบรรยากาศชิดติดริมน้ำขนาดนี้นี่เราอยู่ในอัมสเตอร์ดัมคีหรือเปล่าเนี่ย
อุ้ยเลิศขนาดนี้คุณนายขอสะบัดต่อไม่รอแล้วนะคะ
แล้วจะมาบังโมเดลทำไมเนี่ย และอีกหนึ่งไฮไลท์ของโซนใจกลางโครงการนี้เลยนะครับก็ต้อง The Glass House
ที่นี่ถือเป็นพื้นที่อเนกประสงค์ที่ลูกบ้านสามารถมาใช้นั่งพักผ่อนทำงานอ่านหนังสือกันได้ค่ะ แถมเปิดให้บริการตลอด 24 ชั่วโมงด้วย และทุกอาคารของทั้ง 4 อาคารนี้นะคะ คุณนายขอบอกเลยค่ะ ว่ามีส่วนกลางให้ครบทุกอาคารเลย
เริ่มที่อาคาร A เลยนะครับ จะมีโถงล็อบบี้ต้อนรับขนาดใหญ่อย่าง Grand Lobby Lounge ใช้รับรองแขกเป็นหน้าเป็นตา เหมาะกับคฤหาสน์ริมน้ำของเราสุดๆ และยังมี Theater Working Pod Station แห่งการเรียนรู้ให้ลูกบ้านมานั่งทำงานเรียนออนไลน์ได้เลยนะครับ ตรงนี้เนี่ยเหมาะมากๆเลยนะ
ขยับมาที่อาคาร B ของคุณนายกันบ้างค่ะ ที่อาคาร B นี้จะมีโถงล็อบบี้ต้อนรับที่สวยงามไม่แพ้กัน พร้อมกับพื้นที่แห่งความบันเทิง ที่มี VR Room Game Arena Play Space และ Karaoke Room ให้เราได้มาหฤหันกันได้ทุกวันเลยค่ะ และยังมีห้อง live studio ให้คนรุ่นใหม่ได้มาทำคอนเทนต์ไลฟ์สดขายของกันได้ด้วยนะคะ
และมาต่อที่อาคาร C กันเลยครับ อาคารนี้จะมีหลากโซนกิจกรรม ทั้ง Library Lounge Private Theater ให้มานั่งทำงานอ่านหนังสือ จองเพื่อการประชุม หรือจองเพื่อเรียนส่วนตัว บนพื้นที่สงบๆแบบนี้ได้เลยนะครับ
และเมื่อกี้คุณนายแอบเห็นที่นี่มีห้อง grooming salon ด้วยนะคะ ให้หนุ่มสาวได้มาเช็คสวย เช็คหล่อกันก่อนออกงานสังคม เช็คเสื้อผ้าหน้าผมทำเล็บกัน แล้วต่อไปนี้นะคะ คุณนายจะไม่ออกไปทำเล็บที่ตลาดนัดอีกแล้วค่ะ <laughs> จะเรียกช่างส่วนตัวมาทำให้ที่นี่เลย
นี่แล้วเขายังมีห้อง Healing Therapy ใครอยากทำสปาก็เชิญ therapist ส่วนตัวมาให้บริการที่โครงการได้เลยครับ นอกจากนั้นแล้วนะครับยังมี Co-Dining Party ให้มาจองจัดงานปาร์ตี้ส่วนตัวกันได้ โชว์ฝีไม้ลายมือการทำอาหารได้อย่างเต็มที่เลยนะ และยังมี Kids Club ให้น้องๆหนูๆมาสนุกกันบริเวณนี้ได้ด้วยครับ
ปิดท้ายกันที่อาคารดีสำหรับใครที่เป็นสายรักสุขภาพ ขอเชิญวิ่ง4คูณ100กรุบกรุบมาที่อาคารนี้กันได้เลยค่ะ จะมี fitness station ฟิตเนสครบวงจร เครื่องเล่นเพียบ เปิดให้บริการตลอด 24 ชั่วโมงเลยค่ะ แถมยังมีโยคะคลับ ซาวน่า และ social club ให้ด้วยนะคะ
ส่วนกลางเยอะมาก ว้าวอลังการขนาดนี้ ห้องตัวอย่างจะสวยงามขนาดไหนนั้น
ตามเราสองคนขึ้นไปชมพร้อมกันเลยค่ะ
ไปกันเลยครับ
ห้องตัวอย่างแรกเป็นห้องแบบ one bedroom exclusive ที่มีขนาด 25.7 ตารางเมตรค่ะ เฟอร์นิเจอร์ก็มาแบบ fully furnished จัดมาให้ครบ แทบไม่ต้องซื้ออะไรเข้าเพิ่มเลยนะคะ และห้อง type นี้เป็นห้อง type ที่คุณนายโปรดปรานมากที่สุดเลยนะคะ เพราะว่ามีการจัดสรรพื้นที่ได้อย่างลงตัวจริง ๆ ค่ะ
แถมยังได้ครัวแยกติดระเบียงด้วยนะครับ คนที่ชอบทำอาหารเนี่ยชอบแน่นอนครับห้องนี้นะ เข้ามาปุ๊บเจอโซน living ก่อนเลย โซนนี้มีขนาดใหญ่พอสมควรเลยนะครับ ใช้ชีวิตได้อย่างสบายๆครับผม โดยโครงการจะมีชุดโซฟาแบบมาตรฐาน แล้วก็ชั้นวางทีวีเตรียมรอไว้ให้ด้วยนะครับ แถมมุมด้านนี้เรายังจัดสรรเป็นพื้นที่รับประทานอาหาร หรือหาโต๊ะอเนกประสงค์มาวาง โต๊ะคอมมาวางไว้นั่งทำงานอ่านหนังสือกินข้าว เป็นมุม cast เกมออนไลน์อย่างที่โครงการจัดไว้ให้ดูก็ได้นะครับ
มาค่ะ คุณนายจะมา stream เกมแล้ว มีน้องๆผู้ชายมารอแชทกับคุณนายเยอะแยะเลยคุณพ่อบ้าน
มาเลยครับ เอาห้องนี้ก่อนเลยครับผม
เอาละค่ะ ต่อมานะคะ เข้ามาดูในส่วนของห้องนอนกันเลยค่ะ ห้องนอนนะคะจะมีกระจกบานสไลด์กั้นเพิ่มความเป็นส่วนตัวให้เรา โครงการจะเตรียมฐานเตียงขนาด 5 ฟุต พร้อมกับ built-in ตู้เสื้อผ้าขนาดใหญ่ หน้าบานฝั่งหนึ่งจะเป็นแบบทึบ อีกฝั่งหนึ่งจะเป็นแบบกระจกใส เพิ่มความหรูหราให้กับเรา แถมด้านหลังคุณนายนี้นะคะ ก็จะมีช่องแสงขนาดใหญ่
เป็นกระจกบานเลื่อนซะด้วย เปิดรับลมระบายอากาศได้ดีเลยนะครับ ถัดมาครับอีกฝั่งหนึ่งของห้องจะเป็นโซนครัวนั่นเอง ครัวห้องนี้จะได้เป็นโซนครัวแยกติดระเบียงด้วยนะครับทำอาหารมีกลิ่นแค่ไหนก็ไม่ต้องกลัวทำอาหารได้แบบจริงจังดุเดือดกันไปเลยนะครับ โดยโครงการจะมีการจัดเตรียมชุดเคาน์เตอร์ครัว ตู้ลอย hob hood sink มาให้ครบ ให้คุณพ่อบ้านแม่บ้าน เตรียมพร้อมสนุกสนานกับการทำครัวได้ทุกวันเลยครับ
และพื้นที่ใกล้กับห้องครัวนะคะ ก็จะเป็นห้องน้ำค่ะ ดูสวยงามสะอาดตา น่าใช้งานมากๆเลยนะคะ โครงการจะเตรียมชุดสุขภัณฑ์ ฝักบัวอาบน้ำ อ่างล้างหน้า แล้วก็กระจกสองหน้าบานใหญ่มาให้เรา พร้อมกับฉากกั้นอาบน้ำเอาไว้แยกส่วนเปียกส่วนแห้ง ในส่วนของโซนเปียกนะคะ คุณผู้ชมตามคุณนายเข้ามาดูเลยค่ะ โครงการก็จะมีการเจาะผนังสำหรับวางเครื่องประทินผิว เครื่องประทินความงามต่างๆ เป็นการใช้พื้นที่ได้อย่างเกิดประโยชน์สูงสุดจริงๆค่ะ คุ้มเสียยิ่งกว่าคุ้ม
ผัวไม่อยู่ไปทำงานแล้ว ลูกไปโรงเรียน เจอกันที่ไหน โอเค จัดไป
ห้องตัวอย่างถัดมานะครับคือห้องแบบ one bedroom extra ขนาดประมาณ 28.3 ตารางเมตร ที่มีฟังก์ชันการใช้งานลงตัวดีเยี่ยมไม่แพ้กันเลยครับ
Living ของห้องนี้นะคะ มีขนาดที่กำลังดี อาศัยอยู่ได้อย่างสบายๆเลยค่ะ โครงการจะเตรียมโซฟา ชั้นวางทีวี และโต๊ะรับประทานอาหารแบบมาตรฐานมาให้ และไฮไลท์ของห้องนี้ก็คือมุมนี้เลยค่ะ จะเป็นครัวปิดติดระเบียงทำกับข้าวมีกลิ่นขนาดไหนก็สามารถเปิดประตูออกไประบายอากาศได้เลย โครงการจะเตรียมชุดเคาน์เตอร์ครัว ชั้นตู้ลอย hob hood sink จากแบรนด์เทคค่ามาให้ ทีนี้แหละค่ะ คุณพ่อบ้านคุณแม่บ้านทั้งหลาย ก็สามารถทำอาหารมื้อโปรดให้กับคนที่คุณรักได้แล้วค่ะ
มาต่อที่โซนห้องนอนกันเลยครับ ห้องนอนของห้องตัวอย่างนี้นะครับ แต่งได้สวยงามดู princess เหมือนคุณนายมากเลย
คุณพ่อบ้านรู้ได้ยังไงคะ ว่าคุณนายเป็น princess แฝงตัวมาทำงาน
ครับทำงานเสร็จแล้วก็เตรียมกลับโรงพยาบาลได้เลยนะครับ
ไป
<laughs> ห้องนอนห้องนี้ดูน่านอนมากจริงๆเลยนะครับ มีช่องแสงขนาดใหญ่ ฐานเตียง 5 ฟุตโครงการจัดไว้ให้ นี่มีที่เก็บของด้านใต้ด้วย ซ่อนของเก็บของได้เลยนะครับ โอ้โห ดูบรรยากาศโดยรวมคุณนาย ห้องดูโปร่งโล่งอยู่สบาย น่านอนสุดๆไปเลยนะครับ และมุมนี้ครับกับมุม walk-in closet เบาๆ ที่สาวๆมาเห็นแล้วต้องกรี๊ดกันแน่นอน
มี built-in ตู้เสื้อผ้าขนาดใหญ่เต็มความสูงจากพื้นถึงฝ้าเลยค่ะ
ส่วนฝั่งตรงข้ามกันด้านนี้ โครงการเขาก็จะมี built-in โต๊ะเครื่องแป้งรอไว้ให้แล้วนะครับ เป็นไงบ้างครับคุณนายมุมนี้
ดูเลิศอลังการสุดๆค่ะ
เดินถัดเข้าไปครับก็จะเป็นโซนห้องน้ำนั่นเอง ฟังก์ชันการใช้งานมาครบครันเช่นเคย สุขภัณฑ์อ่างล้างหน้าฝักบัวอาบน้ำพร้อมฉากกระจกบานกั้นอาบน้ำแยกส่วนเปียกส่วนแห้งมาให้ โครงการจัดมาให้ครบพร้อมเข้าอยู่กันเลยครับ และอีกห้องที่จะพามาชมนะครับคือห้องแบบ one bedroom exclusive ขนาดประมาณ 26.1 ตารางเมตร ที่มีฟังก์ชันครบครัน แบ่งแยก 4 โซนฟังก์ชันชัดเจนเลยนะครับ ทั้งโซน living ห้องนอนห้องน้ำและโซนครัว โดยครัวที่ได้จะเป็นโซนครัวปิด ติดระเบียงด้วยนะครับทำอาหารได้แบบจริงจังเลย โซน living โซนห้องนอนก็มีขนาดใหญ่มาก ใช้ชีวิตได้แบบสบายๆ และห้องน้ำยังมาพร้อมกับฟังก์ชันการใช้งานที่ครบครัน และสามารถเข้าออกได้แบบ Double Access จากทั้งโซน living และโซนห้องนอนเลยนะครับ
มาต่อกันที่อีกห้องหนึ่งค่ะ ห้องนี้เป็นห้องแบบ one bedroom ขนาด 24.2 ตารางเมตร ถือว่าเป็นห้องอีก type หนึ่งที่คุณนายชื่นชอบมากๆเลย เป็นห้องที่มีขนาดและราคาเริ่มต้น จะซื้อไว้อยู่คนเดียว หรืออยู่2คนก็อยู่สบายไม่อึดอัดเลยค่ะ หรือใครที่อยากจะซื้อไว้เพื่อลงทุนปล่อยเช่า ในฐานะของคุณนายห้องเช่า ขอ recommend เลยค่ะ ว่าจะต้องได้ผลตอบแทนที่งดงามอย่างแน่นอน คุณนายขอ confirm เลยค่ะ ไปค่ะน้องลูกหมีไปเก็บค่าเช่าให้คุณนายเลยนะคะลูก ไปค่ะ ปิ้ว
และทุกห้องพักของที่นี่ยังมาพร้อมกับ Digital Door Lock Bluetooth Sound System และระบบ Home Automation ที่คอยควบคุมการเปิดปิดระบบแสงไฟส่องสว่าง และเครื่องปรับอากาศผ่านแอปพลิเคชันให้ด้วยนะครับ Atmos Canal รังสิตคอนโดใหม่สไตล์รีสอร์ทมาพร้อมกับบรรยากาศริมน้ำแห่งเดียวใจกลางรังสิตที่จะมาสร้างรูปแบบการอยู่อาศัยใหม่ ที่มีอัตลักษณ์ไม่ซ้ำใครให้กับคุณ พร้อมกับส่วนกลางมหึมาอลังการกว่า 40 รายการ บนพื้นที่กว่า 4,000 ตารางเมตร
ทั้งยังเงียบสงบผ่อนคลายกับบรรยากาศริมน้ำ การเดินทางก็สะดวกมากเลยค่ะ เพราะอยู่ติดกับถนนใหญ่ ใกล้ทางด่วน2สาย ทั้งอุดรรัตยา และอุตราภิมุขหรือโทเว เข้าออกเมืองสะดวก และยังใกล้รถไฟฟ้าสายสีแดงสถานีรังสิตที่วันนี้ได้เปิดให้บริการแล้วค่ะ และโครงการยังมีบริการ shuttle service รับส่งลูกบ้านไปรถไฟฟ้าสถานีรังสิตและฟิวเจอร์พาร์คอีกด้วยค่ะ
โดยรอบก็มีความอุดมสมบูรณ์มากเลยนะครับ ใกล้ตลาดใหญ่และห้างอย่างฟิวเจอร์พาร์ค สเปล เมเจอร์ แมคโครโลตัสโฮมโปรมีครบเลย แถมยังใกล้สถานพยาบาลชั้นนำอย่างโรงพยาบาลปทุมเวช โรงพยาบาลเปาโลรังสิต และโรงพยาบาลแพทย์รังสิตเป็นต้นครับ
จะซื้ออยู่เองเพราะชอบทำเล หรือใกล้ที่ทำงานก็ปังแน่นอนค่ะ กับบรรยากาศริมน้ำสุดแสนจะผ่อนคลายและโรแมนติกขนาดนี้ หรือใครจะซื้อเพื่อลงทุนคุณนายก็ recommend เลยค่ะ เพราะที่นี่รายล้อมไปด้วยแหล่งงานมากมายในโซนบางพูนและบางกะดี
มีความต้องการหาเช่ามากมายแน่นอนครับ และยิ่งไปกว่านั้นในอนาคตนะครับ รถไฟฟ้าสายสีแดงส่วนต่อขยายเมื่อสร้างแล้วเสร็จเนี่ยจะมีการเชื่อม 3 มหาวิทยาลัยใหญ่ไว้อย่างสมบูรณ์แบบเลยนะ ทั้งม.รังสิต ม.กรุงเทพ และม.ธรรมศาสตร์ทำให้ที่นี่เหมาะกับการลงทุนระยะยาวแน่นอนครับ
ชีวิตดี ชีวิตริมน้ำไม่ต้องไปหาที่ไหนไกลแล้วค่ะ
มาสัมผัสกันได้ที่ Atmos Canal รังสิตกันเลยครับ
วันนี้สำนักงานขายเปิดให้เข้าเยี่ยมชมแล้วนะคะ โดยจะเปิดทุกวันตั้งแต่เวลา 9 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็น ไว้มีโอกาสเข้ามาเยี่ยมชมกันนะคะ
วันนี้นะครับเราสองคนขอตัวลาไปก่อนแล้ว โอกาสหน้าจะพาไปเที่ยวที่ไหนต่อ ติดตามชมได้ที่เพจพ่อบ้านบ้าคอนโดหรือ YouTube Channel ก็ได้นะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ